สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับเนื้อหาของรายการเจาะใจในคืนนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักซึ่งทุกคนถวิลหาทุกคนอยากมีทุกคนอยากให้ ยั่งยืนแต่ว่าพระพุทธเจ้าเคยตรัสสอนใครสักคนไว้เมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วว่าที่ใดมีรักที่นั่นจะมีความทุกข์เพราะว่าเมื่อมีความรักก็จะมีความคาดหวังอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้อยากให้ได้อย่างนั้นอยากให้มีอย่างนี้ และเมื่อมันไม่ได้อย่างนั้นก็เกิดเป็นความทุกข์สิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับ โลกมาก็คือความรักและการปรึกษาในเรื่องความรัก วันนี้แขกรับเชิญของผมสองท่านดีเจพี่ฉอดกับดีเจพี่อ้อยจาก Club Friday รายการวิทยุที่เชิญชวนผู้คนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับความรักในคืนวันศุกร์ทางคลื่น Green Wave หนึ่งร้อยหกจุดห้า นะครับ
วันนี้พี่ฉอดมาตามปกติค่ะ แล้วก็
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไอให้ฟังตามปกติด้วย
ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นความปกติมาก
สวัสดีค่ะแคท
ค่ะ
เป็นไงคะ ใครไม่ยอมปล่อย หรือว่าใครไม่ยอมไป
และทางครอบครัวเราค่ะ มีมีคนที่รับรู้เรื่องนี้ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าจะคิดทำอะไรต่อไปก็ทำอย่างมีสติแล้วกัน เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมามันควรเป็นบทเรียน
ทำไปทำมากลายเป็นกระแส Talk of the Town ได้รับความนิยมสูงและวันหนึ่งด้วยเนื้อหาแบบนี้ก็กลายเป็นมิวสิกวิดีโอที่ได้รับความนิยมสูงมากว่ากันว่าอยู่ใน YouTube เนี่ยมีคนเข้าชมเป็นหลักล้านล้านวิวทีเดียวนะครับก็ขอต้อนรับดีเจทั้งสองท่านครับพี่ฉอดและพี่อ้อยครับสวัสดีครับพี่ฉอด
สวัสดีค่ะพี่ดูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้อยครับ กี่ปีแล้วนะฮะ Club Friday นี่
เจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีแล้ว
ทุกวันศุกร์อะค่ะพี่ดูเจ็ดปีต่อต่อเนื่องกันมา
ผมกำลังมีความสงสัยว่าคนที่ฟังเรื่องความทุกข์ของผู้คนมากๆเนี่ยจะทำให้เรา พลอยพลอยแย่หรือเราได้รับความรู้ได้เราอิ่มเอิบว่าได้ช่วยคน
มันไม่ได้มีความทุกข์อย่างเดียวนะคะพี่ดูบางทีมันก็มีเรื่องที่เป็นความสุขที่ทำให้เรายิ้มอิ่มใจอะไรก็มีนะคะ
ฮะ ก็มีนะฮะ
เพราะชีวิตมันก็มีหลากหลายอะค่ะ แต่ว่าต้องยอมรับความจริงอันหนึ่งว่าเวลาที่เรามีความสุข
อ่า
เรามักจะไม่ค่อยจะอยากจะโทรศัพท์เข้ามา
ถ้าย้อนกลับไปการเริ่มต้นของ Club Friday คือความตั้งใจยังไงฮะ
ที่ Green Wave เนี่ยค่ะ ปกติก็จะเป็นคลื่นวิทยุที่ค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของเพลงเพราะเปิดเพลงเยอะ แต่มาวันหนึ่งเราก็อยากจะมีลักษณะรายการที่เป็นแบบทอล์กโชว์บ้าง
ครับ อือฮึ
แล้วเราก็เลยจับเอาประเด็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาเล่น แล้วก็พอคุยกันถึงเรื่องนี้ว่าจะมีลักษณะรายการแบบนี้ ทุกคนก็บอกว่าเออพอดีพี่ฉอดเองเป็นคนที่จัดรายการในลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่ต้น
คือพี่ฉอดเนี่ยเราเข้าใจเพราะว่าเป็นพี่ฉอดของน้องๆให้คำปรึกษามาตั้งนานหลายปีแล้วนะฮะแต่พี่อ้อยนี่ได้รับการคัดเลือกมาเพราะไงฮะความรักโชติโชน
ค่ะ คือ โอ้ยไม่ใช่เลยค่ะจำนวนแฟนน้อยมาก
ประสบการณ์สูง
สถิติอกหักมากมายคืออาจจะเป็นได้ว่าจริงๆตอนที่จัดรายการก็เป็นคนจัดรายการปกติค่ะพี่ดูคือเปิดเพลงไปเรื่อยๆแต่ว่ากับพี่ฉอดเนี่ยเรามักจะคุยกันถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน
<laughs> ครับ ครับ อืม
จริงๆแล้ววันแรกของการมี Club Friday เราไม่นึกเหมือนกันนะคะว่ารายการจะอยู่ได้มายาวถึงเจ็ดปี เราไม่นึกเหมือนกันว่าจะมีผู้คนมากมายขนาดนี้ในการกดโทรศัพท์เข้ามาเพื่อเล่าให้เราฟังว่าสิ่งที่เขาเจอคือเรื่องอะไร
ตอนจัดรายการแรกๆ
อือฮึ
ค่ะ
สิ่งที่กลัวที่สุดค่ะคือกลัวไม่มีคนโทรมา
เออนะถ้าเปิดสายเราสดแล้ว
เพราะรายการนี้เนี่ยถ้าไม่มีคนโทรศัพท์เข้ามาเนี่ย
เออ
พี่ฉอดกับพี่อ้อยจัดรายการไม่ได้นะคะ
จบ
ใช่ไม่งั้นพี่ก็ต้องเล่าเรื่องของพี่ไปให้ไปเรื่อย
ค่ะ
ซึ่ง
ซึ่งมีน้อยมาก
เวลาก็น้อยมากค่ะ ไม่ถึงชั่วโมงนะ
ๆฮะ
<laughs> เดี๋ยวก็เล่าจบแล้ว
อ่าฮะแต่ผลที่ได้รับก็คือได้รับความนิยม
ค่ะ ค่ะ
รูปแบบก็คือเราตั้งหัวข้อเหรอครับพี่
แต่ละศุกร์เราจะมีการตั้งหัวข้อค่ะตั้งประเด็นขึ้นมาแล้วก็ใครที่มีเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับเรื่องแบบนี้ก็จะโทรศัพท์เข้ามากัน
อืมเช่นเช่นหัวข้อเช่น
ค่ะแล้วเราก็จะพยายามเปิด สมมติว่าเธอรักไม่พอหรือฉันขอมากไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เราก็จะพยายามรับสายเปิดรับสายที่มาจากทุกๆมุม
อ่าบางคนโทรเข้ามาแบบเห็นด้วย
เพื่อที่จะมาแชร์ความรู้สึกกัน
ค่ะ
ค่ะ
บางคนโทรเข้ามาแบบไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ผู้หญิงกับผู้ชายใครโทรมาเยอะกว่ากัน
แรกๆเมื่อก่อนผู้หญิงเยอะกว่าเนอะพี่อ้อยเนาะแต่หลังๆทำไมไม่ทราบค่ะผู้ชายเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ผู้ชายก็เยอะ ใช่
เอาหัวข้ออันดับหนึ่งเลยฮะปัญหาที่เจอบ่อยๆคืออะไรครับ
ก็คงเป็นเรื่องรักคนมีเจ้าของรักสามเศร้าคือเมื่อก่อนสามเศร้าเดี๋ยวนี้มีสี่เศร้าห้าเศร้าด้วยนะคะ
เหรอฮะ
คือคือรักคนมีเจ้าของต่อๆกันไปเยอะ
ค่ะ
เยอะกว่าสมัยก่อน
มาก เยอะมาก
เยอะกว่ามากคือบางทีเราก็ยังมานั่งวิเคราะห์กันว่าจริงๆแล้วชีวิตมันเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่า
คือรักคนมีเจ้าของเนี่ย แต่ก่อนอาจจะเป็นเรื่องราวที่ทรมานหัวใจมาก เฮ้ย ฉันทำอย่างนี้ไม่ได้นะ มันผิดศีลธรรม มันผิดต่อตัวเอง ผิดต่อครอบครัว ผิดต่อคนที่เรารัก แต่ทำไมยุคหลังๆกลับถือสาเรื่องแบบนี้น้อยลง
อืม
คือเธอมีเจ้าของ อ๋อ ก็เรื่องของเธอ ฉันไม่ได้ยุ่งกับเจ้าของของเธอ ฉันยุ่งกับเธอคนเดียวนี่นา
อืม อืม
อย่างเงี้ยมันก็มีค่ะ หรือไม่เช็คก่อนว่าตกลงเขามีแฟนหรือยัง เพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ผมผมยกตัวอย่างอันหนึ่งง่ายๆให้ฟังไหมว่าว่าน่าแปลกใจว่าสมัยนี้เป็นยังไงเคยดูข่าวเร็วๆนี้ไหมฮะพิธีกรสอเสือมีกิ๊กนางงาม
ค่ะ ค่ะ อ๋อเดาก่อนเลยค่ะพี่ดู <laughs>
เคยดูไหมฮะ
ค่ะ
ดู
แล้ว
ดูแล้วเชื่อด้วยค่ะ
แล้วมีมีหลายท่านกรุณาทายว่าเป็นผมผมกำลังคิดว่าโอ้โหหนึ่งถ้ามามองในแง่ดีโอ้โหเราหล่อจังเลยเราอะไรแต่มองในแง่ความเป็นไปของสังคมคุณกำลังคิดว่าผมมีชู้
อืม
คุณกำลังคิดว่าผมเสื่อมเสียศีลธรรม
ค่ะ
คุณคิดว่าผมเป็นคนอย่างนั้นหรือ
ค่ะ
คิดว่าผมทำไหม
คิด
ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันเหมือนด่ากันเลยนะซึ่งมันรับไม่ได้ไงมันคือ
ใช่
คือคือมันมีลักษณะอันนึงค่ะพี่โดคือมันกลายเป็นว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคนทำความผิดเยอะๆแล้วมันชิน
สังคมกลายเป็นเหมือนกับว่าไม่เป็นไร อืม
อืม
พอเราชินกับความผิดเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ผิด
อืม
อันนี้น่ากลัว
ที่มันมีสำรวจล่าสุดเป็นเรื่องน่าตกใจนะคะ ที่เขาสำรวจหนึ่งในสี่ของเด็กไทยยอมรับได้ถ้าแฟนมีกิ๊กอะ
เหรอฮะ
เนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำให้รู้สึกว่า อ้าวมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอีกแล้วหรือ ไอ้คำว่ายอมรับได้ไม่ได้แปลว่าไม่ทุกข์ด้วย
อ่า
คืออ๋อมีก็ได้
อ่า
บางคนนะคะไม่เป็นอันดับหนึ่งขอเป็นสักหนึ่งอันดับอะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันแปลกมากที่แต่ก่อนเราจะถือมากว่าไม่ได้
อืม
เอ้ยรักฉันซื่อสัตย์ต่อฉัน ฉันรักเธอฉันยังซื่อสัตย์ต่อเธอเลย
อืม
หลายครั้งที่เราตอบคำถามง่ายๆว่าน้องก็นอกใจเป็น แต่ที่น้องไม่ทำเพราะอะไร เพราะน้องรักเขาไง ไม่อยากให้เขาเสียใจ
อืม
แล้วทำไมเขาทำ
อืม
คนที่โทรเข้ามาก็เงียบ
อืม
แปลว่าเขาก็รู้ทั้งรู้ว่าก็คงไม่ได้รักเท่าที่เรารัก
เวลาเจอเรื่องแบบนี้แล้วเรามองว่าเทรนด์มันหรือหรือกระแสของสังคมมันกลายไปในทิศทางที่แย่ลง พี่ฉอดทำยังไงบ้างครับ
คือคือเราต้องยอมรับอันนึงอะค่ะว่าปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีถูกผิดแบบชัดเจนแบบดำขาว
อืม
บางคนอย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเป็นคนที่สองที่สามของใคร
ครับ
บางทีฉันคิดว่าฉันเป็นคนที่หนึ่งอยู่ดีๆ
อืม
เวลาผ่านไปอ้าวไม่ใช่ฉันน่ะเป็นคนที่สองที่สามเขามีคนที่หนึ่งของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาซ่อนไว้ ฮะ
คือมันยังมีรายละเอียดต่างๆนานาอีกมากมายในในในลักษณะแบบนี้ที่เราเองอาจจะไม่ได้สามารถในการที่จะไปตัดสินถูกผิดกับใครได้นึกออกไหมคะเพียงแต่ว่าพี่ฉอดกับพี่อ้อยคงจะช่วยในแง่ของการรับฟังแล้วอาจจะเป็นคนที่แบบปกติเราจะมักจะใช้วิธีตั้งคำถามอะค่ะพี่ดู
ครับ
เราจะใช้วิธีไม่ตอบแต่เราใช้วิธีตั้งคำถามไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะพูดไปพูดมาเขาก็จะรู้สึกได้เองว่าเออจริงแฮะมันมันไม่ใช่นี่มันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบนั้นก็มี
อืม สมมุติเขามีความทุกข์อยู่แล้ว แต่เขาทำเรื่องที่ผิดเงี้ยพี่พี่จะมีความลำบากใจไหมว่าถ้าเราไปเตือนเขาก็เหมือนซ้ำเติมคนที่กำลังทุกข์อยู่
ค่ะ ตอนแรกเนี่ยเราต้องเป็นฝ่ายเดียวกับเขาก่อน
อืม
คือคืออยู่ฝ่ายเดียวกันแต่ไม่ได้เข้าข้างกันซะจนกระทั่งแบบเห็นผิดเป็นชอบไปหมดค่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะบางทีการตั้งคำถามง่ายๆ
หลับหูหลับตาอ่าฮะ ฮะ
พอถามไปเรื่อยๆเขา
ให้เขาคิดได้เอง
ใช่ค่ะเขาจะเริ่มรู้สึกไปเองว่าแบบเออจริงเนอะจริงเนอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฮะความยากของรายการแบบนี้คืออะไรครับ
อืม
อย่างแรกเลยค่ะ เวลาที่เราฟังเขา เราต้องยอมรับว่าเราฟังความข้างเดียวอยู่
อ๋อ
เราฟังคนที่โทรศัพท์เข้ามานะคะคนที่เขาเอ่ยถึง
เออใช่ อืม
คนที่เขากล่าวถึงมักจะมีความผิดสารพัดอย่าง แต่ว่าหลายครั้งที่เรามักจะพูดกันว่าความผิดของเขาครึ่งหนึ่งคือเรานะ
ครับ
อย่างน้อยเรายอม
อืม
ซึ่งบางทีเราอาจจะต้องทำตัวถอยออกมาเป็นกลางนิดนึงว่าถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งล่ะ
อืม
เออ การที่สมมติว่าเราคบกันผู้ชายผู้หญิงคบกัน ผู้หญิงมักจะรู้สึกว่าการที่อยากจะได้อะไรแล้วไม่ยอมพูดเนี่ยมันเป็นการแสดงออก เขาจะได้ไม่ว่าหนูงี่เง่าไงคะ หนูอยู่ได้ทุกอย่าง หนูยอมได้ทุกอย่าง
อืม
แต่เราก็ต้องบอกกันก่อนว่าไอ้การที่มีอะไรแล้วไม่บอก มีอะไรไม่พูดก็เป็นความงี่เง่าอีกแบบนึงนะ
อืม
คือเราต้องพยายามที่จะฟังเขาและต้องคิดอีกมุมหนึ่งให้ได้เพื่อความเป็นธรรมของคนที่ถูกกล่าวถึง
อืม
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราทำรายการวิทยุอยู่อะค่ะคือคนที่โทรศัพท์เข้ามาเนี่ยเราต้องดูแลเขาในฐานะที่เขาเป็นคนที่โทรเข้ามาปรึกษา
ฮะ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราต้องดูแลคนที่ฟังอีกมากมายเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนที่ฟังอยู่อะค่ะว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เขาฟังอยู่ตอนนี้มันก็เลยทำให้เราต้องมีสติค่อนข้างสูงโดยเฉพาะยิ่งมันเป็นรายการสด
คนอื่นที่ไม่ใช่คนเจ้า อ่า ครับ ครับ
เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเขาโทรเข้ามาเขาจะพูดอะไรมันอาจจะมีบางเรื่องที่แบบล่อแหลมบ้างหรือกระทบกระเทือนความรู้สึกใครหรืออะไรต่างๆอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ต้องทั้งสองคนต้องช่วยกันที่จะหามุมในการที่จะเข้ากันแต่ละคนว่าเอ้ยพี่ฉอดเล่นมุมนี้นะพี่อ้อยจะมาอีกมุมหนึ่งเพื่อจะเผื่อไว้ว่าสำหรับคนที่ฟังอยู่เนี่ยเขาจะได้จะได้คิดตามไปในทุกทิศทางไม่ใช่ว่าคิดแต่มุมใดมุมหนึ่งมุมเดียว
อือฮึ
อันนี้เป็นความยากเพราะว่าเอาเข้าจริงๆมันก็คือการทำโชว์ เรียลิตี้โชว์สดออกรายการนั่นเองใช่ค่ะ
ต้องคิดเผื่อคนอื่นที่เขาฟังอยู่ด้วย กรณีไหนที่พี่รู้สึกว่าโอ้โหมีชีวิตแบบนี้ด้วยเหรอมีจริงเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเคยเจอไหมฮะ
ต้องบอกว่าแทบจะทุกสัปดาห์ของการจัดรายการเนี่ยบ่อยครั้งที่แบบพอเสร็จรายการแล้วจะกลับมาพูดกันต่อว่าโอ้โหมันมีแบบนี้จริงๆหรืออะไรเงี้ยค่ะ
แบบนี้มีด้วยหรืออะไรเงี้ยเอาเอาที่ที่แบบเรารู้สึกแบบโอ้โหนี่ชีวิตจริงหรือมีไหม
ก็
เอาสักเรื่อง
ขอ
มี
พี่อ้อย
สักเรื่องหนึ่งอ่ะคือ
เอาสักเรื่องอย่างน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคบกับแฟนมา สี่ห้า ปี ถึงขั้นว่าจะแต่งงานกันสวมแหวนกันแล้วต่างๆนานาเดินทางไปเที่ยวกันที่ตอนกลับปั๊บหนึ่งเขาเดินรับสายโทรศัพท์สายหนึ่งแล้วอยู่ๆผู้ชายก็ร้องไห้จนเสียสติ
อ่า อ่า อ่า
ผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยรู้สึกแล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นแต่มั่นใจว่าสิ่งที่เขากำลังฟูมฟายกำลังสูญเสียเนี่ยต้องเป็นคนที่พิเศษมาก
อืม
สรุปแล้วก็คือเขามีแฟนอีกคนหนึ่งอยู่แล้วและวันนั้นเนี่ยมีคนโทรมาแจ้งว่าแฟนเขาอีกคนกำลังจะเสียชีวิตคือคนหนึ่งกำลังจะตายแต่อีกคนตายทั้งเป็นไปแล้วอยู่ในรถพอดีเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สะเทือนความรู้สึกเราด้วยแล้วก็เลยเลือกเอามาทำเป็นมิวสิกวิดีโอหลายคนคงจะได้ดูไปในเพลงเจ็บแต่จบ
โอ้โห ครับ อ๋อนี่มาจากเรื่องจริง
ก็คือ มาจากเรื่องจริงและชีวิตมันก็จะมีความซับซ้อนของมันเกิดขึ้นไปอีกอย่างที่เห็นนะคะว่าใน เอ็ม วี เนี่ยเราเห็นแค่นั้น
อืม
แต่ในชีวิตจริงอ่ะเรื่องมันไม่จบแค่นั้น
ซ้อนกว่านั้นอีก
น้องผู้หญิงคนที่เป็นตัวเอกในเรื่องตอนแรกพอเขาแบบรู้สึกแบบนั้นปั๊บเขาก็โอเคในเมื่อคุณรักของคุณขนาดนั้นเราก็ไม่ไปอยู่ตรงนั้นต่อแล้วกันนะคะตัวเองก็เลยไม่เป็นไรกลับมาเดินหน้าต่อไปด้วยตัวเองปรากฏว่าเจอผู้ชายอีกคนหนึ่งที่รักกัน
ครับ
จะแต่งงานคือ
นี่อีกคนนะอีกคนไม่ใช่คนเดิมนะ
อีกคนละอีกคนละคือในเมื่อคนเดิมคบฉันเพื่อซ้อนกับคนอื่นฉันไม่เลือกเธอก็ได้เสียใจก็จบไปคบคนใหม่ถึงขั้นแต่งงานถึงขั้นมีลูกปรากฏว่าวันที่มีลูกอะค่ะเกิดอุบัติเหตุอันหนึ่งก็คือทำให้เขาแท้ง
อืม ฉันไปคบคนใหม่ แล้ว
พอวันที่เขาแท้งถึงได้รู้ว่าคนที่เขาแต่งงานด้วยมีภรรยาอยู่แล้ว
โอ้
ยังมาบอกพี่ฉอดเลยว่าพี่ฉอดทำไมชีวิตเขาถึงแบบ
ทำไมคุณคุณน้องพลอยอะไรนี่ทำไมชีวิต
ทำไมถึงเจอแบบนี้เยอะจริง
จะใช้คำว่าอะไรนอกจากซวยนี่ผมยังนึกคำอื่นไม่ออกฮะ
ๆใช่คือแบบบาง
จะซวยอะไรนักหนาขนาดนั้น
จริงๆค่ะแล้วบางคนนะคะอย่างที่พี่ฉอดบอกค่ะเขาไม่ได้ตั้งใจเป็นมือที่สามไม่ได้มีความตั้งใจจะแย่งของรักใครเขาไม่รู้แต่กลายเป็นผู้ถูกกระทำตลอด
เขาไม่รู้หรือไง เออ
แต่ผู้ถูกกระทำวันหนึ่งก็ต้องมานั่งตัดสินใจเหมือนกันว่าแล้วถ้ารู้ทั้งรู้แล้วยังไงต่อ แน่ใจแหละว่าคุณไม่ได้เป็นคนผิดคุณไม่ได้ไปแย่งใครมาแต่เมื่อรู้อยู่แล้วว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว เราจะทำอย่างไรต่อไป
เวลาผมฟังอย่างนี้นะผมมีความรู้สึกว่าแฟนแฟนของ
ค่ะ
Club Friday เนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าโอ้ฉันทุกข์จังเลยเรื่องของฉันเนี่ยพอเจอคนอื่นเรื่องใหญ่กว่า
ใช่
แล้วจะได้อ๋อของเราเบาๆใจเย็น
นั่นคือประโยชน์เลยใช่
นะมันเกี่ยวนะมันเป็นประโยชน์เหมือนกันนะ
นั่นคือประโยชน์ของการฟังการดู
ค่ะ
Club Friday
เพราะว่าเรามักจะนึกว่าแผลของเราจะต้องใหญ่กว่าคนอื่นแต่พอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฟังเรื่องของคนอื่นแล้วโอ้โห
ใช่ บางทีเรากระจอกมากเลยเรื่องฉันเนี่ย
ของเรากระจอกมากเราเรา
<laughs> ใช่ใช่
แปะพลาสเตอร์ก็พอไม่ต้องเย็บอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีแบบแปลกไหมที่พี่ฉอดคิดว่าเฮ้ยมนุษย์เราเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ไปแล้วเหรออะไรเงี้ย
ก็คงเป็นเรื่องความสัมพันธ์ประเภทที่มันเกี่ยวข้องกับพวกเทคโนโลยีต่างๆที่มันก้าวไปไกลมากจน
ความสัมพันธ์กับเทคโนโลยี
ค่ะคือคือ
ติดโทรศัพท์
คือคนสมัยนี้สามารถที่จะมีแฟน
อืม
ที่รักกันเป็นแบบเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยไม่เคยเห็นหน้ากันเลย สื่อสารกันผ่านทางโซเชียลมีเดีย
จริงเหรอ
ต่างๆนานา แล้วก็ยืนยันว่าเป็นแฟนกัน
แชท
แต่ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยเจอกันถามว่าทำไม
เป็นแฟนกันในโลกไซเบอร์
ใช่ค่ะ ถามว่าทำไมเราไม่รู้สึกผิดปกติเหรอคะ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ ก็รักกัน เป็นแฟนกัน
รักเลยนะใช่ไหม
ถูก ใช่ค่ะ แล้วก็มันก็ล้ำเข้าไปอีกนะคะจนกระทั่ง
เอาอย่างน้อยก็ยังดีนะเขาไม่ได้มีความใคร่ไงใช่ไหมเขาไม่ต้องไปเจอตัวไม่ต้องไปทำอะไรกัน
ก็มีอีกแบบหนึ่งค่ะ ที่มีเรื่องแบบนั้นกันเนี่ยผ่านทางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็มี
<laughs> ความสัมพันธ์ทาง
ซึ่งซึ่ง
จริงๆ
เพศผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คือยังไงครับพี่
จริงๆค่ะ ในแต่ละสุขเนี่ยค่ะ เราต้องใช้ทุกอย่างอะค่ะมาประกอบกันในการที่เราจะตัดสินใจพูดอะไรออกไป
อืม มีกรณีแบบประทับใจไหมครับที่เป็นความรู้สึกดีๆที่เรารู้สึกเอออิ่มอิ่มเอม
สิ่งเดียวที่เราทำอยู่คือฟังเขาแล้วหาวิธีคิดที่จะทำให้เขาทรมานกับเรื่องนี้น้อยลง เราเป็นรายการเล็กๆรายการหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคนสองคนดีขึ้น จริงๆไม่ใช่อะไรอะค่ะ แค่เขาไม่ยอมสื่อสารกัน
คือเขาบอกว่าคนทั่วไปเนี่ยเวลาไปค้าขายกับพม่าเขาบอกให้จำไว้เลยนะประเทศที่เคยเป็นหนึ่งเป็นอาณานิคมมาก่อน
ครับ
สองที่ด้อยกว่าเราเนี่ย
ครับ
เขาจะระแวงเรา
ก่อนจะไปชมเรื่องราวกันต่อในช่วงหน้า ตอนนี้เราไปพบกับช่วงเจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องกันก่อนครับ เจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้อง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพุทธครับวันนี้เจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องครับเราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านหนองปากลงครับที่จังหวัดนครปฐมครับวันนี้ผมพุทธจะมาทำอะไรที่โรงเรียนนี้ต้องตามผมมาดูเลยครับมาเลยครับ คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้กิจกรรมที่พุทธเตรียมมาครับคือวันนี้เนี่ยจะให้น้องๆพับกระดาษเป็นรูปต่างๆครับและวันนี้ครับน้องๆครับพี่พุทธจะให้น้องๆเนี่ยพับกระดาษเป็นรูปกระต่าย การพับกระดาษนะครับจะช่วยให้น้องๆฝึกทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์แล้วก็กล้ามเนื้อมือแล้วก็สมองครับเมื่อสมองแข็งแรงแล้วร่างกายของเราก็ต้องแข็งแรงด้วยเพราะเจาะใจและโครงการมาม่าเพื่อน้องเห็นความสำคัญของอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับเด็กในวัยเรียนครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับกิจกรรมพับกระดาษนะฮะก็เสร็จลงไปเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปทำอาหารกลางวันให้กับน้องๆทานกันครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาทำนะฮะเมนูมาม่าดาวกระจายขั้นตอนนะครับคุณผู้ชมเราจะมาลวกเส้นมาม่าให้เหนียวนุ่มแล้วก็นำไปผัดกับเนื้อหมูไข่ไก่แล้วก็ผักครับน้องๆก็จะได้อร่อยกับมาม่าดาวกระจายแล้วเจาะใจและโครงการมาม่าเพื่อน้องนะครับยังมอบผลิตภัณฑ์จากมาม่านะครับไว้เป็นอาหารกลางวันให้กับน้องๆได้อร่อยกันต่ออีกทั้งหมดนี่เลย